อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราตัดสินใจมาอยู่ กับพี่ชายเราเลยออกจากวงเลย
อ๋อนะคะ อย่างที่มันเป็นข่าวนะคะ ที่มันเป็นข่าวดังมากเนาะข่าวพี่เรานะคะ ก็ที่ตัดสินใจออกมาภายในวันเดียวเลย ภายในวันนั้นเลยก็คือ เออ ไม่รู้สิ เราเห็นพี่เราร้องไห้หนักมากสงสารนะคะ แล้วก็ เราคิดว่าเราคงอยู่ตรงนั้น มันก็อยู่ได้นะคะถามว่าแยกแยะได้ไหมแยกแยะได้ค่ะ
อืม
การทำงานกับเรื่องส่วนตัวของพี่ชายเราก็แยกแยะได้ค่ะ แต่ว่า คือเราขอออกมาที่เราสบายใจดีกว่า อยู่ตรงนั้นก็ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานดี ผู้นำทีมงานดีดีทุกคนนะคะ แต่ว่าเราอยากที่จะออกมาอยู่ในที่ที่เราสบายใจแล้วเราก็อยู่กับพี่เรา เพราะว่าพี่เราก็ไม่มีใคร เพราะว่าพี่เราก็ พี่เราก็ไม่มีใครนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ แกแกมาหนูก็มาด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปด้วยกันเนาะเราไม่มีอะไรเลย ตอนที่เราเข้าทำงานกับพี่เรา เพราะว่าพี่เราดึงเราไปนะ หนูกับว่ามีอหย่างเลย ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย แต่ว่า พอเรามาอยู่ในจุดที่พี่เราดึงเข้าไปเนี่ย เราก็มีตังค์มี เอฟ ซี มีคนรู้จักเยอะ ทุกวันนี้คือใช้ชีวิตสบายมากใช่ไหมคะ แต่พอถึงวันหนึ่งที่พี่เราต้องออกมาจากจุดที่แบบจุดอย่างนั้นน่ะ พี่เราก็เสียใจแล้วเราก็เสียใจเหมือนกันพอเรารู้เราก็เสียใจ แต่เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เรานะคะ แต่ว่า มันก็เสียใจนะเพราะว่าเป็นพี่ของเราแม่เราแล้วเราโดนกระทำอ่ะ เราก็เสียใจ
ใช่เราเห็นแบบ บิ๊กอะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบแบบในเรื่องแบบเนี้ยมานานมากแค่ไหนแล้ว เขาระบายกับเราอะไรบ้างอะไรเงี้ยในแนว
ก็ อ๋อก็ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะจะเกิดเรื่องก่อนที่พี่บิ๊กจะโพสต์ค่ะ ใช่ เพราะว่าตอนนั้นออกมาคุยกัน หนูก็แต่ว่าหนูหนูอะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าก็คอยดูเป็นอยู่แล้วอะ พอรู้รู้อยู่แล้ว แต่ก็คิดว่า ก็ถามตลอดนะว่ากินข้าวหรือยัง ตอนที่อยู่ด้วยกันนี่แหละก็ตอนที่อยู่ด้วยกันตอนที่ยังไม่โพสต์นะถามว่ากินข้าวหรือยัง นอนที่ไหนโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะหนูก็นอนไม่หลับเลยสักวัน
แล้วก็ห่วงนะ
ใช่แล้วเราก็มองหน้าอะไรใครไม่ติดเลยเราเราก็เสียใจอยู่ในใจเรา แต่ว่าเราพูดไม่ได้เพราะตอนนั้นมันยังไม่เกิดเรื่อง พอเกิดพอเกิดเรื่องเราก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจออกมาเลย เพราะว่า เราเห็นพี่เราร้องไห้ทุกวัน เศร้าทุกวันค่ะ ใช่หนูก็เลยหนูก็สงสารพี่หนูก็ออกมาหนูก็ร้องไห้ด้วยเหมือนกัน สงสารเราก็เลยออกมาน้ำน้ำกันนะคะ
วันนั้นเราก็โพสต์แบบว่ามาไปด้วยกันก็กลับด้วยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนั้นคือโพสต์แบบ ทั้งน้ำตาค่ะ โพสต์แบบไม่ไม่ได้มีใครบอกอะไรเลย ตั้งใจโพสต์เองแล้วก็บอกพี่บีแค่ว่าหนูขอออกนะ แต่พี่ก็ยังไม่ตอบหนูก็โพสต์เลย เพราะว่า
แล้วเราได้แจ้งฝั่งนู้นไหมว่าเราจะออกหรืออะไร
แจ้งค่ะ แจ้งว่าแจ้งปุ๊บแกก็ตอบว่าเคารพในการตัดสินใจ หนูก็เลยโพสต์เลยค่ะ ใช่ แต่เราก็แจ้งนะ แล้วเราก็แจ้งในไลน์กลุ่มด้วย แจ้งให้ทีมงานรู้ด้วย
หลายคนก็แบบช็อกเลยตอนนั้นอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าพี่เราโพสต์วันต่อมาเราก็โพสต์เหมือนกัน แล้วคนรู้จักเราก็เยอะขึ้นแบบเปื้อบเดียวเลยอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่ แต่มันก็เป็นการรู้จักที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็แบบเออ เสียใจนิดนึง
จริงๆแล้ว กับตัวอ่าน้ำตาลเองน้ำตาลรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรแบบว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันมันขุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนทำใจได้ไหมที่แบบว่า
อ๋อ
เออจากเราอยู่ตรงนั้นที่เราสร้างมากับพี่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
หมายถึงว่าหนูหนูหนูทำใจได้ไหมก็ตอนที่เกิดเรื่องอะค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะแยกกันหรอกเราก็ทำเราก็ทำใจไว้แล้วอะแต่ว่าก็ทำใจไว้นิดนึง
มันทำใจใช่ทำ มันละ
คือก็คิดว่าอยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้อะไรอย่างงี้แต่พอพี่เราแบบโพสต์อย่างนั้นเราตื่นมา เราช็อกเลยแล้วเราก็แบบว่าถาทักไปหาพี่เลยว่าเป็นไรไหมแบบ ไม่เสียดายเหรอที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็เข้าใจนะเราก็บอกว่าอยากออกมาก็ออกมาเพราะว่าเราก็เข้าใจพี่เราเหมือนกันส่วนหนึ่งเราก็อยากให้พี่เราออกมาอยู่ในจุดที่พี่เรา
สบาย
สบายใจที่สุดแล้วก็ดีขึ้นที่สุดแต่ตอนนี้พี่หนูก็ happy มากค่ะอันนี้พี่หนูมีความสุขมากหนูก็รู้สึกดีใจมากถึงในใจแกอาจจะเศร้าๆนิดนึงแต่ว่าเราก็คอยอยู่ข้างๆตลอด
จริงๆแล้วหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวบิ๊กบ้างที่แบบว่าเขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นส
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็
สุขุมขึ้นไหม
สุขุมขึ้นมากค่ะแล้วก็ใส่ใจลูกน้องทีมงานดีมากๆแล้วก็เรื่องผู้หญิงก็คือตอนนี้น่าจะยังไม่โฟกัสเพราะว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่เพราะว่าตอนนี้เหมือนเหมือนทิ้งทุกอย่างไว้แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ พี่เรามาเริ่มต้นใหม่เลยแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน กับครอบครัวเรา
เราก็พร้อมที่จะแบบอยู่ support เคียงข้าง
พร้อมที่จะอยู่ด้วยไม่ว่าจะมีอะไรยังไงหนูก็อยู่ด้วยตลอดค่ะไม่ว่าจะ มีหรือไม่มีรุ่งหรือไม่รุ่งหนูก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
จริงๆแล้วเราเสียดายแบบแฟนคลับบ้านฮักของเราไหมลูกที่
อ๋อ
เนาะกับคู่
เพราะเราก็มีคู่เราใช่ไหมคะ
อ่าเราก็มีคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่หนูออกคู่หนูเออ เอฟ ซี บ้านคู่ก็เสียใจมากเสียใจมากแต่ว่าเขาก็บอกว่า เอฟ ซี ก็บอกว่า เอฟ ซี เข้าใจเพราะมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจ
ก็
เอฟ ซี ก็เข้าใจหนูนะคะแต่ว่าหนูก็ขอโทษด้วยนะคะที่หนูต้องออกมาโดยพลการใช่ไหมคะแต่ว่า
แต่เราก็มีเหตุจำเป็น
แต่เราก็มีเหตุผลเราก็มีเหตุจำเป็นของเราก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแต่ว่าเราก็ยังติดต่อคุยกับพี่วินเนอร์เหมือนเดิมค่ะทุกอย่างแต่ว่า เอฟ ซี เราก็ เอฟ ซี จากบ้านคู่พอพอออกจากกลุ่มนะคะก็ก็มีเข้ามาบ้านเราบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ยัง รักกันเหมือนเดิมแต่บางคนเขาก็อาจจะอันนี้บางคนนะคะบางคนเขาก็อาจจะแบบเสียใจเนาะที่แบบเราเลิกคู่กันแล้วเขาก็จะเลิกติดตามไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็แบบติดติงนิดนึงแล้วเขาก็ออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วแบบพอน้ำตาลโพสต์อย่างนั้นปุ๊บอ่ะมันก็มีแบบคนที่แบบอาจจะเอ้ยเห็นด้วยกับแบบว่าอุ๊ยทำไมตัดสินใจเร็วนู่นนั่นนี่จังเลยอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ ใช่ คนก็พอหนูโพสต์แล้วมันก็ออกข่าวเยอะมากใช่ไหมคะ คนก็เมนว่าใจมากอะไรเงี้ยบอกว่าตัดสินใจดีมาก แต่บางคนก็บอกว่า ทำไมไม่แยกแยะอะไรเงี้ยแล้วก็อืมเราก็คิดดีแล้วนะเออเราก็จะบอกว่าเราคิดดีแล้วนะ ถึงเราจะเสีย เอฟ ซี แฟนคลับอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เสียใจนะว่าที่เสีย เอฟ ซี อะไรอย่างงี้แต่ก็เสียใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็มีเหตุผลของเราเนาะเราก็ออกมาในจุดที่เราสบายใจถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราฝืนเราก็ไม่มีความสุขค่ะทำงานเราก็ไม่มีความสุข
จริงๆแล้วตัวน้ำตาลเองอ่ะอยู่กับบิ๊กอ่ะณวันนี้เห็นแบบว่าบิ๊กเขามีแบบ กลับไปนั่งเศร้าเรื่องเก่าๆหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมมีบ้างไหมลูก
อ๋อ ก็ คือก็มีบ้างค่ะแบบว่าดื่มอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนิดนึงนิดเดียวอะไรแต่ว่าก็ move on ไปแล้วอะค่ะใช่เพราะว่าก็ทำใจมานานมากๆแล้วนะ
อืมเห็นว่าแบบระยะเวลาสองเดือน
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของแกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่อยากจะถามเวลาเห็นแกเป็นอะไรเราก็ไม่อยากจะถามแค่ถามว่ากินข้าวหรือยังแค่นี้ไม่ต้องถามเรื่องส่วนตัวอะไรเยอะหนูก็เลยไม่อยาก
ดูแลอย่างห่าง
ใช่ดูแลอย่างห่างดีกว่าเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรยังไงกันแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราก็รอดูอยู่ตรงนี้ละกันก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ๆอ่ะมีอะไรอยากจะขอบคุณ เอฟ ซี ไหมวันนี้ไลฟ์สดก็มีบ้านฮักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าบ้านเราเอาพวงมาลัยเอาอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามหนูนะคะแล้วก็ยังรักหนูยังมาให้กำลังใจตอนนี้ก็อยู่เอ่อโตเกียวมิวสิก อี พี หนึ่งนะคะก็มี เอฟ ซี มาให้กำลังใจหน้าเวทีเยอะแยะมากมายแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวังที่ออกมาจากนั้นโดยพลการนะคะหลายคนก็อาจจะผิดหวังก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ขอให้เข้าใจเหตุผลที่หนูออกมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค